Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio.
ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมยุง K Sport ครับ คันนี้เป็น Silvia S13 ครับ
ครับ
ครับผม
ก็คอนเซปต์พี่ทำไมถึงเป็นสีนี้ครับ
ตอนแรกอยากได้สีน้ำเงินครับ แต่สีน้ำเงินมันจะคล้ายๆกับนิสสันพีเซียเขาทำกัน
อ๋อ
<laughs> ก็เลยเอาเป็นสีฟ้าหน่อยนึงอ่อน
ครับเพราะว่า PCM มันค่อนข้างคล้าย
ๆ ใช่
กัน <laughs> ครับ
คล้ายๆคล้ายๆกัน นะครับ
แล้วก็พวก
ก็เลยเป็นสีนี้
part อะไรอย่างเงี้ยครับ
part เป็น Rocket Bunny ครับ ก็จะมีกันชนหน้า กันชนท้ายกาบข้าง แล้วก็ หางเป็ดครับ หางหลังนะครับ ก็จะเป็นของ Rocket Bunny เป็น
ครับผม
เบิกแท้มาครับ
อืม
แต่ฝาโปร่งเนี่ย
ครับ
เราก็มา mix เอาเอง ฝาโปร่งเป็นของ D-Max ครับ เป็นคาร์บอนแต่เอามาทำสี
อืม ครับผม
ครับผม
เพราะว่าตรงกลางนี่ก็ที่เป็นคลิปที่ก็ยังเป็นคาร์บอน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือส่วนที่ไม่ได้ทำสี
ใช่ครับ ใช่ครับ ส่วนกระจกก็จะเป็น Easy Work
ครับผม
เป็นของ R32 ครับ แต่ว่าเรามาแปลงแป้นใส่ใน Silvia ครับ
อ๋อ ครับผม ใช้งานเป็นไงบ้างครับพี่
มองไม่เห็นครับ
<laughs>
<laughs> อาศัยมองกระจกมองหลังเอาครับ
อ๋อ
ได้หล่อได้หล่อ
ได้หรอ
มันเป็นกระจกพวกรถแข่งครับผม พวก R32 ชอบไซส์เวลาแข่ง
อ๋อ มันก็มองเห็นแหละแต่แค่แบบถ้ามาใช้งานในถนนจริงก็มองทัศนวิสัย
ค่อนข้างลำบากครับ
อืม แล้วชุดโป่งหน้าพี่หรือว่าก็เป็น
ชุดโป่งหน้าโป่งหลังนี่คือเรามาทำเองครับบ้านเราครับ
ครับ
อันนี้งานบ้านเราครับให้มันเข้ากับล้อครับ
อืม แล้วล้อหน้า เป็นล้อ
ล้อหน้าเป็นล้อ คอสมิกครับ
อืม
หน้า9ครึ่งหลัง11ครึ่งครับ
อืม
นะครับว่าพอดีกับโป่งอะครับ
อันนี้คือเรามีล้อก่อนพี่หรือว่าทำโป่งก่อน
ด้วยความเป็นวัยรุ่นก็มีล้อก่อนครับแล้วค่อยทำโป่งตาม
ครับ อ๋อ
ธรรมดามันต้องแบบ <laughs> เอาล้อเท่ากับโป่ง
ครับ แล้วเบรก
<laughs> เบรกก็เป็น Brembo ครับ ตัว R33
ครับ
ธรรมดาเนี่ยครับ
อันนี้ก็ลองใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ ต้องลอง spacer หน่อยครับ
ครับ ไปต่อที่ล้อหลังครับพี่อันนี้กว้าง11ครึ่ง
11 ครึ่งครับ
โอ้โห
ก็จะพอดีโป่งพอดีครับ ก็เป็นทั้ง 18 นิ้วทั้งหน้าหลัง ธรรมดาถ้าจะเหมาะกับตัวรถเขาจริงๆเนี่ยเขาจะใส่กันประมาณสัก
ครับ
17 ครับ แต่เราถือโอกาสผ่าแล้วก็เลยใส่ 18 ก็โอเคอยู่
ครับ อ๋อถ้า17นี่กองเลยนะแม่17นี้เตี้ยมากเลย
ใช่ใช่ครับ แต่หมายถึงซุ้มล้อเดิมเขาจะเหมาะกับพวกล้อ 17 อะจะแบบเหมาะสมของเขาอยู่แล้วครับ
อ๋อ แต่ว่าอันนี้ก็ปาดไปแล้ว
ผ่าไปแล้วครับ
<laughs>
งั้นใส่ไม่ได้
ก็สติ๊กเกอร์เนี้ยครับ
สติ๊กเกอร์นี่ก็ มีร้านเขาออกแบบให้ครับเป็นรุ่นพี่ออกแบบให้อีกทีเราไปจ้างร้านตัดเอาใช่ใช่
อื ม ดูแบบลงตัวดีครับ อันนี้ไฟท้ายครับพี่
ไฟท้ายเป็นไฟแต่งครับ
ครับ
เป็นของ D-Max ครับผม มันจะเป็นขาวแดง เหมือนสมัยก่อนเขาจะฮิตไฟขาวแดงใสๆอย่างเงี้ยครับ
ครับทุกรุ่นนะพี่เนาะ
ใช่
น่าจะทุกรุ่นเลยครับ
มีหมดนะครับยุค90ชุดนี้เป็นสปอยเลอร์หลังคาครับ มันเป็นของเล่นยุค 90 นะครับ ผมซื้อมือสองมา ก็เลยไม่รู้ว่ามันยี่ห้ออะไร
อืมแต่ก็เป็นตรงรุ่น
ไม่แน่ใจ ตรงรุ่นครับ ต้องเป็นตรงรุ่นครับ อันนี้มันเขาไม่แปลงกันนะฮะ
ครับ
ไม่แน่ใจว่าเป็นของ D-Max หรือของ Origin
อ๋อ
ครับ
แล้วก็ดูเข้ากับชุดพาร์ทกับรถดี
ใช่ครับ ใช่ครับ ที่เหลือส่วนอื่นก็เป็นบูรณะให้มันใหม่ขึ้นไฟหน้าอะไรเงี้ยครับ
ครับ แต่หน้าก็เป็นเดิมเหรอครับพี่หรือว่าเป็นไฟแต่ง
ไม่ครับ เป็นไฟเดิมเลยครับ เป็นรุ่นตัวท็อปของเขาอะครับ จะเป็นโปรเจคเตอร์3ดวง มันจะมีตัว low ตัว low ก็จะเป็นไฟ สองซี่ไงครับ เป็นเหมือนไฟ
อ๋อครับ
อเมริกาอะไรที่เขาเรียกของ Cefiro
ครับ
ส่วนตัวขยับมาก็จะเป็น ตรงนี้เป็นโปรเจคเตอร์แล้วตรงนั้นเป็นแค่สปอตไลท์ครับ
ครับ อ๋อ
อันนี้ก็คือตัวท็อปสุด
ครับ
แต่ว่าก็แล้วแต่คนชอบครับ ส่วนมากเขาจะนิยมไฟสองช่องมากกว่า
อ๋อ
ครับ
อันนี้ก็สามลูกเลย
ใช่ใช่ใช่ครับ
ก็ดูอะไรต่อดีพี่ภายในห้องเครื่องก่อนก็ได้ครับ
ภายใน ห้องเครื่องครับ
นี่ต้องพกไม้ทุกคนไอ้พกเหรออันนี้ทุกคนนะ
พกอาวุธ
พกอาวุธ
ไม้กอล์ฟบ้าง บอลบ้าง PVC บ้าง
เครื่องเป็น SR20 ครับ DET แต่ตัวนี้เป็นของ S14 ครับ
อืม
เป็น หลังหัก
ครับ
ครับ โมก็ ใส่ปะเก็นครับแล้วก็เปลี่ยนลูกเป็น 2J ครับ
อืม
แล้วก็ประกอบใหม่ให้พี่บูนอ่างทองประกอบให้ครับ
อืม ก็รอบข้างอะครับพี่เทอร์โบ
รอบข้างก็มีหัวฉีด850ครับกับเทอร์โบ2540ครับ แปะบนเขาเดิม
อืม
ก็ ถ้าบน dyno เรามีอยู่470ม้า
อืม
แรงบิดประมาณ60
โอ้เยอะเยอะ400เลย เพราะอันนี้มันคือรอยมันชนฝากระโปรงใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะอะไรอะครับอันนี้คือ
ฝาโปร่งรุ่นนี้เป็นอย่างนี้ตลอดนะครับ
อืม
ถ้าไปดูใน IG ของคนญี่ปุ่นบางทีเขาปาดฝาเครื่องแทนที่จะปาดฝาโปร่ง
ครับ โอ้โฮ โอ้โฮ เนี่ยเพราะว่ามันชนนี่รอยมันชน
ใช่ใช่ใช่ครับ
ทำไมถึงปาดฝาเครื่องอะครับ เออ
<laughs> ให้ฝาโปร่งมันสวยครับ
อืม เออ
มีอยู่คนหนึ่งเขาทำอยู่ใน IG ผมเห็นอยู่
อ๋อ แล้วมันสวยไหมครับพี่ปาดฝาเครื่องอย่างเงี้ย
ก็สวยนะครับ
อืม
ไม่ได้ปาดแบบโมโซปาดแบบ
เขา เออปาดก็แบบ
ปาดแบบ
อืม
ปาดแล้วก็ทำสีใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับเดินรอยเชื่อมดี
อ๋อ ครับผม อันนี้ก็เก็บสายไฟหมดแล้ว
ๆใช่ครับ
ก็หม้อน้ำ
ที่เหลือก็เป็นงานจุกจิกเล็กๆน้อยๆครับ
ครับผม
เปลี่ยนไปใช้ power ไฟฟ้าครับ
นี่ตู้ไฟฟ้าของอะไรอะครับ
ตัวนี้รู้สึกเป็นของ Zafira ครับซ่อนปั๊มไว้ในซุ้มเงี้ยครับ
อืม ครับ
มันก็จะดูโล่งๆหน่อยครับ
แล้วก็กันสะบัดเครื่อง
ใช่ครับ
อันนี้เป็นของอะไรอะ
จำไม่ได้เหมือนกันครับอันนี้นานแล้วเหมือนกันครับทำสีทำไปด้วย
อ๋อ
น่าจะเป็นของ HPI อะครับน่าจะมีอยู่ยี่ห้อเดียว
อืมครับผม
ที่เหลือก็ทำสีฝาทำลายกอง HK ครับ
อันนี้โช้คเป็น
เป็นเทอินครับสตรีทเฟกครับผม
ครับผม
แล้วก็มีตัวปรับ โช้คครับตามความเร็วแล้วก็แรง G ครับ
อืมอันนี้เราสามารถ manual เองได้ไหมอะ
เป็นนวดเองได้ครับชุดควบคุมอยู่ในรถครับ
ครับผม ชอบตรงนี้มากเลย ฝาเป๊ปซี่
พอดีระบบแอร์เราก็ซ่อนครับ
อ๋อนี่เป็นระบบแอร์
ใช่เป็นท่อแอร์ใช่ครับเราเดินออกมาที่แก้มแทน
แอร์ใช่ไหมครับ อ๋อ
เห็นฝามันพอดีเป๊ะแล้วก็สีก็เหมือนตัวรถหน่อยใกล้เคียงก็เลยเอามาอุดไว้
เราก็ไม่ได้โป๊ปิดเลยนะครับก็ยังอยู่แต่ว่าใช้ฝาแป๊บซี่อีกครับ
ไม่ได้โป๊ปิดครับยังอยู่ครับ ใช่ใช่ครับ
มันเจ๋งครับ create มาก
มันน่ารักมาก
เพราะว่ามันตัดระบบแอร์ไปห้องเครื่องมันก็จะโล่งไปเลยนะครับ
ใช่ครับ
ก็ไว้ในแก้มแทน
ใช่แอร์กับ power ใช่
แล้วมีโปรเจกต์เครื่องทำอะไรต่อไหมครับ
เครื่องคงไม่ทำครับช่วงนี้หาเครื่องยาก
อืมแล้วก็
<laughs> ถ้าทำก็อาจจะทำเป็นสำรองไว้อะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้ทำอะไร
คันนี้เกียร์เป็น
เกียร์เป็น NR20 นี่ครับเดิมครับเกียร์ 5 speed ธรรมดาครับใช่
5 speed เหรอ
ก็อยากมีอะไร แต่ตอนนี้
ภายในคันนี้ก็จะมี roll bar เนี่ยครับเป็นของ Safety 21ครับ พวงมาลัยเป็นโมโม่ แล้วก็เบาะเป็นของนิสโม่ครับผม ส่วนหัวเกียร์เป็นของโตเม่ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวปรับของ HK เอ้ยไม่ใช่ครับของเจอินครับ
โอ้ข้างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เราก็จะ บอกปรับได้ว่าจะปรับตามแรง G หรือจะปรับตามความเร็วรถนะครับ
ครับ
ว่าให้มันหนืดขึ้นแข็งขึ้นอะไรเงี้ยครับ อันนี้เราก็เซตไว้ที่ 24 มันจะปรับได้ 32 ครับถ้าเป็นมอเตอร์ สมมุติว่าโช้คมา 16 ระดับ แต่ถ้าพอปรับมอเตอร์ปั๊บมันก็จะเพิ่มให้อีกเท่าหนึ่งครับเพราะมอเตอร์มันจะหมุนครึ่งหนึ่งได้
อืมครับ
หมุนครึ่งรอบ ใช่ครับเป็นพวกนี้แล้วก็มีปรับ boost ไฟฟ้าครับ ที่มีปรับ boost ไฟฟ้าของเกตลี่ครับ เสร็จแล้วก็จะมีตัว timer ครับผม
ครับ
ของ Innovate ครับ
อันนี้ใช้กล่องอะไร
กล่องเอฟคอนเงินครับผม
อืม
ใช่
อาจจะถ่ายไม่เห็นนะนี่
ไม่เห็นนะแอบไปหมด
ส่วนภายในข้างหลังนะครับ
<laughs> ไม่มีครับปล่อยโล่งครับ
โอ้
ใช่ กำลังหาที่มันเป็น คาร์บอนอยู่ครับ
อ๋อ
ใช่ก็เก็บสะสมไปเรื่อยครับช่วงนี้อะไร
เพราะว่าแผงประตูก็เป็นคาร์บอนแล้ว
<laughs> เป็นคาร์บอนไปแล้วครับ อันนั้นเป็นของ Origin ครับผม ไม่มีอะไรแล้วก็มีวัดบูธอีกตัวหนึ่งแค่นั้นเองครับของโอโมริครับ
ครับ
นี่ครับอันนี้ผม present หน่อยกระจกยาวครับกระจกยาวรถ 90 ต้องมี คือมันจะมองได้กว้างกว่าเพราะกระจกข้างเราบอดไปแล้ว
อ๋อ
แต่อันนี้เวลาจะเปลี่ยนเลนอะไรเงี้ยครับถ้ามองกระจกนี้มันจะได้ครอบคลุมขึ้น
อ๋อ มันเห็นยันหูช้างหลังเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่เห็นกว้างเลย
เพราะว่าทำไมพี่บอกมองกระจกหลังเอา
ใช่ต้องมีตัวนี้ครับ
ครับ
เราจะขับสบายขึ้น
อืมครับ
เป็นของเล่นยุค 90 น้ำมันเสียบเนี่ยครับส่วนมากรถสมัยก่อนมี
ครับ ใช่
ใช่
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio.